อวนพันกับต้นไม้ลมแรงครับ เนี่ยวันเรามีทุ่นด้วยข้างบน ไปตามพี่เปรี้ยวไปกัน นะฮะเราก็มาลองเทสดู ฮะ โกเจ๋งขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสวนหมื่นบุปผานะครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาบอกได้เลยว่าสวยงามมากและก็สุดยอดสวนดอกไม้เมืองหนาวของเรานั่นเองที่เบตงยะลาครับพบกับลานดนตรีมิวสิกลันเยียในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เท่านั้นกับเทศกาลดอกไฮเดรนเยีย หนึ่งถึงสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้สำหรับที่พัก แพ็กเกจ เอ ห้องพักสไตล์โมเดิร์นพักได้สองท่าน garden dinner บุฟเฟ่แพะย่างเป็นตัวดอกไม้ทอดไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วงดนตรีสดระบบแสงสีเสียงในสวนบุฟเฟ่อาหารเช้าราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับแพ็กเกจ B นะครับห้องพักสไตล์บังกะโลพักได้สองท่าน garden dinner บุฟเฟ่แพะย่างเป็นตัวดอกไม้ทอดไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วงดนตรีสดระบบแสงสีเสียงในสวนบุฟเฟ่อาหารเช้าราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม แปด แปด หนึ่ง ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บโกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งครับ
ครับกูเจ๋ง
วันนี้ผมมาอยู่ที่เลยหาดปากเมงมานิดนึง
เลยสะพานมาหน่อยเดียวครับ
เลยสะพานมาหน่อยนึงก็วันนี้จะมา test อวนครับอวนอวนของใหม่
อวนครับ
อันนี้เราไปซื้อมาเท่าไหร่นะพี่เปรี้ยวพันแปดนะเป็นอวนมือสอง
ใช่ใช่
ประมาณเจ็ดสิบห้าตา
เราไปซื้อที่หาดสำราญมา
นะไปซื้อที่หาดสำราญมาแต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายให้ดูตอนที่ไปซื้อว่ามันมืดวันนั้น ก็วันนี้จะมาเทสอวน ว่าเราจะจะจะใช้ได้ไหม คุ้มค่าคุ้มค่าโอ้ย
สะดุดสะดุด
ระวังพี่เปรี้ยว จะคุ้มคุ้มค่าเงินพวกเราหรือเปล่า เออ ก็เป็นอวน อวนมือสองครับสภาพดีเนี่ย อันนี้ตาประมาณกี่เซนนี่
สองเซนครึ่งสามเซนประมาณสองสามเซน
ประมาณสามเซนนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้
โอ้สองเซน Okay.
อันนี้อันนี้ประมาณสามเซน
นี่ นี่
อืม
นี่แบบโป้งใหญ่เข้าได้เลย
ใช่ก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ลากชายฝั่งได้ เป็นอวนลาก ก็ยังไม่รู้ว่าความยาวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว เราลองไปลงไปลากกันที่ทะเลดูแล้วกันว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราลงไปที่ทะเลกันนี่พี่ตุ้มเอ้ยพี่เปรี้ยว จำ
โอเคโอ
โอเค เนี่ยฮะดู
ไปเตรียมพร้อมเดี๋ยว ขอเปลี่ยนรองเท้าแป๊บนึงก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง
เพราะว่า ในทะเลมีหอยมั่งอะไรมั่งเราต้อง safety เราไม่หารองเท้ายาง
แล้วรองเท้าผมอ่ะนี่
สดไปเลย
โอ้ โหขาดด้วย
นี่ครับเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะลมพัดครับแต่งอวนอีกรอบหนึ่ง
กว่าจะติดดีนะฮะ
เออ
ดูติดต้นไม้
อืม
ต้นโตเลย
อวนพันกับต้นไม้ลมแรงครับ เนี่ยวันเรามีทุ่นด้วยข้างบน
ต้นไม้ก่อนต้นไม้เนี่ย
ไปตามพี่เปรี้ยวไปกัน
Go
ไม่รู้ผ่านมาทรหดหรือเปล่า สู้ๆเออ
เดินประมาณครึ่งกิโลนะ ดูมันใกล้ทางหาดนะ กว่าจะถึง
เนี่ยทุกคนดูได้เลยเนี่ย ไกลนะครับเนี่ย
เสียดายเสียดาย
วันนี้ยอมดำอีกแล้วเนี่ย
เกือบกิโลไหมเนี่ยเดินเนี่ย
ดำเพื่อทุกคนนะเนี่ย ดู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 ข้างล่างเป็น อันนี้นะฮะเนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็น อ่าส่วนวิธีการลากอวนนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการ มัดเชือกครับด้านข้างไหนข้างหนึ่งครับติดกับไม้หลักไว้ก่อนนะครับ เนี่ยก็จะผูกเป็น ไว้หนึ่งข้าง เพื่อให้คนยืนหลักไว้ข้างหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะมัดแบบนี้นะฮะ ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยฮะมัดประมาณนี้พี่เปียวก็มัดแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มทยอยปล่อยอวนนะครับปล่อยไปเรื่อยๆครับตีเป็นวงโค้งนะครับ ตีไปเป็นวงโค้งครับกว้างๆล้อมเป็นวงกลมครับเนี่ยประมาณนี้ฮะโค้งไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยลักษณะของการดึงก็จะประมาณนี้ฮะดึงอวนไปเรื่อยๆโค้ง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 ให้เป็นตีวงโค้งที่สุดครับเป็นวงกลม เนี่ยฮะ พอหลังจากที่เราดึงเป็นวงโค้งเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ ก็จะล้อมเข้ามาหาตัวตัวผมผมยืนถือหลักอยู่นะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยพี่เปียวก็มาโถชนผมละหลังจากนั้นก็เริ่มสาวครับ สาวเข้ามาสาวเก็บอวนไปเรื่อยๆยิ้มหล่อเลยพี่เปียว เนี่ยหลังจากนั้นก็สาวขึ้นมาเรื่อยๆสาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็เช็คปลาเช็คอะไร เนี่ยฮะ หลังจากนั้นก็สาวเข้ามา ก็อวนก็จะขยับวงแคบลงแคบลงนะครับ อืมเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยหลังจากนั้นก็ดีติดปลาแล้วหนึ่งตัวครับปลาทง เนี่ยฮะ ได้แล้วหนึ่งตัว หลังจากนั้น เราก็เริ่มสาวเข้ามาสาวเข้ามาครับ ก็สาวเข้ามาเรื่อยๆประมาณนี้ครับค่อยๆสาวเข้ามา ติดปลาเล็กปลาน้อยฮะเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ก็ อวนใหม่ของเรานะครับก็ถือว่าได้ผลเหมือนกันนะครับ ซื้อมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็โอเคมือสองครับเนี่ย ดู ก็ได้ปลา เป็นพวกปลา ลูกทัดปลาอะไรเงี้ยครับ มาแกงส้มแกงคั่วพริกได้ครับเนี่ยเนี่ยติดปลาขึ้นมาเรื่อยๆก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยจะล้อมเข้ามาเป็นวงกลมเนี่ยได้ลูกปลาเยอะแยะไปหมดเลย ก็ หลังจากนั้น เก็บเสร็จปั๊บเนี่ยฮะเขาก็จะตีวงแคบลงแคบลง เนี่ยพอหลังจากเราสาวไปเรื่อยๆเก็บปลาไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเนี่ยปลาเขาก็อยู่ในวงกลมเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยวงกลมเนี่ยเขาก็จะลากเข้ามาหาตัว อ่าประมาณนี้นะครับ กลัวกลัวกล้องจะตก
แต่ล้อมอย่างนี้ได้สักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะครับ
อืม กลัวกล้องตกน้ำก็กลัวกล้องตกน้ำตอนนี้ <laughs> เพราะกล้องไม่กันน้ำครับใช้มือถือถ่าย ก็เอาตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆใส่มือ มันใหญ่กว่าตาไง รถข้างในโอ้ เออ โอ้สายตาเปรี้ยวนี่ไปไกลแล้วนี่
มันย้อนแสงเนี่ย
เอาเอามา
โอเค
อืมได้ประมาณสักสิบตัวได้เที่ยวนี้
ได้
สิบกว่าตัวโอเคครับ นี่ตีเป็นมูลค่าก็ประมาณสัก สามสิบบาทละ <laughs> ได้ไหมถึงโลไหมไม่ถึง ลากอีกสักรอบ แล้ว เธอขึ้นครับ ไปทำกับข้าวกินกันก่อน เดี๋ยวรอทีมงานมาค่อยลากขึ้นเตาขึ้นชายฝั่ง พอดูแล้วมันทุลักทุเลครับลากสองคน หลังจาก ได้ปลามาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วก็หิวข้าวกันมากเลย ก็เลยให้พี่เปรี้ยวนะครับทำปลาอย่างเร็วเลยครับเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลย เนี่ยฮะทำปลาเสร็จแล้วปั๊บ ก็จัดเมนูกันเลยทีเดียวตอนนี้ ไม่ไหวเลยครับหิวมากๆเพราะล่ามอยู่สองคนนี่ครับวันนี้เริ่มจากแกงคั่วกันเลย แกงคั่วพริกเนี่ยฮะง่ายๆอาหารใต้ของเรานะครับ นะฮะ ตั้งน้ำแกงให้เดือดก็ใส่เนื้อปลานี่ฮะปลาก็จะเป็นพวก อ่าปลาทรายปลากรวดปลาสามเขี้ยวอะไรพวกนี้ปลาดุกเลอะไรเงี้ยเนื้อใสๆเด้งๆครับใส่ลงไปเลย โอ้ดูครับ น่ากินไหมครับ อันนี้ฮะ หลังจากนั้นมาปิดท้ายพอปรุงรสเสร็จเรียบร้อย ก็ ใส่ใบมะกรูดปิดท้ายครับมาดูเลยครับว่าแกงของเราเป็นยังไงดูครับ โอ้โห อลังการมากเลยนะครับ โอ้ยเดือดพุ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 ดเลย น้ำแกงนี่เดือดแบบร้อนเต็มที่เลยนะครับตอนนี้โอ้โห ตามด้วยใบมะกรูดลงไปเลยครับเพิ่มความหอมครับนี่ฮะแกงคั่วพริกปลาของใต้ครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยดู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  อ่าพี่คอยตามมาทีหลังครับ <laughs> ก็สวัสดีพี่คอย แล้วก็แม่พี่คอยนะครับ เนี่ยตามพาแม่มาเที่ยวด้วย อ่ะ มาดูเมนูต่อไปของเราครับเนี่ยไข่เจียวง่ายๆเลย หิวมากครับตอนนี้คิดไปได้ออกไข่เจียวก่อน เนี่ยฮะ เออเหยาะลงไปก่อนโอ้ได้แล้วครับ ลงไปเลยทอดฟูๆกันทีเดียว โอ้โห อืมมาครับ เนี่ยฮะ เฮ้ย ไข่เจียวนี่บอกให้ไหม้มั่ง สุกมั่ง ก็โอเคนะครับ วิถีบ้านๆนะครับ วิถีหากินข้างทะเลของเรา เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยฮะก็ตักขึ้นแล้วเรียบร้อย อีกข้างนี่ก็ ไม่นิดๆ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ เรากินกันได้ครับ มามากินข้าวกันครับทุกๆคนครับ ก็กับข้าวง่ายๆนะครับประมาณนี้แกงคั่วไข่เจียวน้ำพริกที่พกมาด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็พอดี เริ่มมืดพอดีครับพี่คอยก็ ทำการต่อไฟนะครับ ในภายในเต็นท์ของเราแล้วก็พี่เปรี้ยว ก็เตรียมตัวลงลากอวนเทสอวนอีกสักรอบนึงนะครับ ก็นี่ฮะลงไปพร้อมกันกับผมเลย เนี่ยฮะ ลงไปที่ริมหาดปากเมงเลยนะครับตอนนี้ เรามาลองดูว่า น้ำทะเลใสๆอย่างเงี้ย จะได้ไหมรอบนี้ มา เรามาเริ่มปล่อยอวนกันเลยนะครับตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับตีเป็นวงเหมือนเดิม แล้วก็วกกลับเข้ามาให้เป็นวงกลมเอามาถึงตัวผมที่เป็นหลักอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ พอมาชนตัวผมปั๊บคราวนี้ก็เริ่มชักเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ เริ่มชักเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยให้วงมันแคบวงกลมมันแคบลงแคบลงนะครับ เนี่ยฮะโอ้เห็นไหมฮะปลาโดดอยู่ตัวหนึ่งเรามาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไรนะครับ มาดูกันครับ นี่ไงฮะเชิญเห็นไหมครับปลาอะไร ปลาสากนั่นเองครับ เนี่ยยังดิ้นอยู่เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ติดอวนเราอยู่ ปลาสากนั่นเองครับไซส์กำลังสวยๆเลย นะฮะ เนี่ยฮะพี่เปียวกำลังแกะขึ้นมาดูอยู่ครับ อวนนี้หมานๆเลยครับรอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหมานใช้ได้ครับ เนี่ยฮะ อวนใหม่นะครับอวนมือสองเราซื้อมือสองมานะครับเพราะมือหนึ่งนี่ โอ้โหราคา สามพัน กว่าบาทครับ ก็เอามือสองมาลองก่อน นี่ฮะไซส์สวยๆเลยครับปลาสาก นี่นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ โอ้โห ขนาดไซส์ พอดีเลยครับ นี่ฮะ ลากอวนชายฝั่งนะฮะก็จะประมาณนี้ครับนี่ฮะ อืมกัดคมมากเลยครับปลาสากเลยตัวนี้ ทำน้ำแกงได้หนึ่งมื้อเลยครับ <laughs> น้ำแกงขนมจีนนะครับ นี่ฮะไซส์นี้ไซส์สวยครับไซส์สวย อ่า มาดูกันเลย นี่นะฮะ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นการ เทสอวนนะครับเนี่ยฮะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยก็เก็บเรียบร้อยเก็บขึ้นนะครับเนี่ยพอหลังจากลากเสร็จ ทีนี้ก็เรามาดูผลงานของเรานี่ก็คือปลาสาก ที่ได้มานั่นเอง ก็ได้แคปชั่นรูปถ่ายกันสักพักหนึ่ง นี่ฮะ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวผมคงจะปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะมาเทสอวนกันนะครับ ปิดคลิปสวยๆกับภาพของปลาสากตัวไซส์ กำลังดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโกเจ๋ง channel ครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ครับสวัสดีครับ